ผลกรรมรังแกผึ้ง วันนี้จะเล่ากฎแห่งกรรมถวายพระภิกษุนวกะ กฎแปลว่าดัน กรรมแปลว่าแต่ง หรือการกระทำให้เป็นไปตามนั้น ถ้ากรรมดีมีปัญญามันจะดันไปหาความดี ให้มีจิตใจสูง มีสติปัญญาด้วย เรียกว่ากฎแห่งกรรม อันนี้มีศีลห้าเป็นข้อพิสูจน์ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน กิระดังได้ยินมา เมื่อผมเป็นเด็กได้ประสบการณ์ด้วยตนเองที่บ้านบางประทุน หรือเรียกว่าบ้านเกาะ ที่ตรงนั้นเป็นหัวเกาะที่ปากน้ำบางพุทราเข้ามา เรียกว่าบ้านเกาะ ต่อมาก็เลยเรียกบ้านบางประทุน เนื่องจากที่บางนั้นเหมือนประทุนเรือ ผมเคยถามโยมคนแก่คนเฒ่าว่าทำไมเรียกบางประทุน ได้รับคำตอบว่าหลานเอ้ย บางนี้มันกลม มันไม่ลึก ไม่ตื้น มันกลม เหมือนประทุนเรือข้าว มีป่าต้นมะขามเทศ ยอดมันอ่อนช้อยเข้ามาหากันเหมือนประทุนเรือ เขาเลยเรียกบางประทุน บัดนี้ถมเต็มหมดแล้ว หาบางประทุนไม่มีแล้ว ที่นี่เป็นบ้านของผมเอง คนรุ่นเก่าเรียกบ้านเกาะคนรุ่นกลางเรียกบ้านบางประทุน คนรุ่นหลังเรียกตำบลบางม่วงหมู่ เมื่อก่อนนี้ขึ้นกับตำบลต้นโพ มาตอนหลังแยกออกมาเป็นตำบลบางม่วงหมู่ เมื่อวานซืนนี้โยมบ้านแพรกสัมมะเนียง อยุธยา มาพูดเรื่องความกลุ้มใจในครอบครัว ลูกหลานไม่สามัคคีกัน และเล่าเรื่องเหตุการณ์ให้ฟัง ผมเลยนึกได้ถึงเหตุการณ์ย้อนหลังของผมเองเมื่อผมเป็นเด็กอายุประมาณ สิบสอง ขวบเข้าโรงเรียนแล้ว รุ่นผมเข้าโรงเรียนอายุ เก้า ขวบ ไม่เหมือนพวกท่านเข้าโรงเรียนกัน สี่ ขวบ ชั้นอนุบาล ชั้นประถม ผมเข้า เก้า ขวบ ชั้นเตรียมหนึ่งแล้ว ขึ้นชั้นป หนึ่ง ไปออกชั้นป สี่ เดี๋ยวนี้มาเพิ่มเป็นประถมห้า ประถมหก ข้างบ้านผมเองนะครับ มีลุงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับโยมผู้หญิงเรียกชื่อว่าลุงโปร่ง เรียกป้าสะใภ้ว่าป้าเขียว มีพี่สาวของผมคนหนึ่งเป็นลูกสาวลุงโปร่งนี้ ชื่อพี่สมบุญ สามีเขาเป็นคนอีสานชื่อนายพรหม เป็นสามีคนที่สอง สามีคนที่หนึ่งชื่อนายเกลี้ยง แม่ผมนึกได้เลยมันลืมไปแล้ว ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาของผม ตั้งแต่เป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ และผมก็จากบ้านไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ไปอยู่บ้านคุณลุงสอนศิลปะบรรเลง บ้านหลวงประดิษฐ์ไพเราะ หลวงทารา รินน้ำร้อนถวายรัชกาลที่หก เล่นโขนตีระนาดด้วย ผมไปอยู่บางแวกมาเป็นเวลาสองปีนะครับ พอดีกับโยมไท่บ้วนกับโยมละไม มะกล่ำทอง บ้านอยู่อำเภอบ้านแพรก ท่านพระครูสังฆรักษ์บอกว่าชื่อบ้านสัมมเนียง ที่มีวัดหลวงพ่อเขียว เคยไปกับท่าน ไปฉันบ้านงานเขาทำบุญ บ้านนี้ใจบุญร่ำรวยพอสมควร ลูกดีทุกคน สร้างความดีมาทุกคน คุณพ่อคุณแม่ก็สร้างความดีไว้กับลูก ทำถูกไว้กับลูกหลาน ลูกบ้านนี้ทำมาหากินจากยากจนมาร่ำรวย มีกิจการค้าที่ตลาดบ้านแพรก ต่อมาเกิดวุ่นวาย ลูกชุดหนึ่งไปหาเจ้าเข้าทรง ว่าถูกทำ คนเอาของมาทำใต้บ้าน พี่น้องไม่สามัคคีทะเลาะกันไม่พัก ไม่มีความสุขเลย มีคนหนึ่งเป็นโรคประสาทไม่ทราบเป็นไปได้อย่างไร ก็เลยเชื่อเจ้าเข้าทรง อีกชุดหนึ่งไม่เชื่อเชื่อพระ ก็เลยวุ่นวายมากมาย คนโน้นเป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้น พิจารณากฎแห่งกรรมปัจจุบันไม่มี ยังรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะเหตุใดหรือมันต้องมีเหตุผล โยมละไมเล่าต่อไปว่า หลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ตอนก่อสร้างตึกสร้างบ้านยังไม่เสร็จ ผึ้งมาเกาะอาศัยอยู่ รังใหญ่มาก ผึ้งมาเกาะที่บ้าน โยมละไมเกรงว่ามันจะไปต่อยพวกช่างก่อสร้าง เดี๋ยวจะไปกวนต่อยคนนู้นต่อยคนนี้ คิดว่าไล่ไปคงไม่บาปหรอกกำลังก่อสร้าง ทำเสร็จแล้วค่อยมาอยู่เถอะ ให้ลูกเอายามาฉีดให้กลิ่นเหม็นๆ ผึ้งจะได้ไป ลูกคงจะฉีดเข้าไปมาก ผึ้งก็ตายหมด หล่นเละ ที่ไม่ตายก็หนีไปเลย จากเหตุการณ์นั้นก็ผันผวนทำให้บ้านไม่มีความสุขเลย ทะเลาะกันไม่พัก คนนั้นป่วยคนนี้ป่วย คนนี้หายคนโน้นเป็น ตลอดรายการ หาความสุขไม่ได้ ลูกก็ไปหาหมอดูเจ้าเข้าทรงว่าถูกกระทำ คนเอาของมาไว้ใต้บ้าน อาตมาบอกไม่ใช่หรอกโยม เป็นเพราะผึ้ง ท่านทั้งหลายอย่าทำนะ ผมก็มานึกถึงตัวผมเอง เมื่อครั้งอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ ที่บ้านลุงโปร่ง ป้าเขียว พี่สาวของผม ลูกลุงชื่อพี่สมบุญยังไม่มีครอบครัว พอมีครอบครัวผมก็โตเข้าโรงเรียนชั้นเตรียม ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง พอมาทราบข่าวเรื่องนี้จากโยมละไมก็นึกได้ ว่าเป็นความจริงอีกเช่นเดียวกัน มีผึ้งมาเกาะรังใหญ่ที่บ้านลุงผม อยู่บ้านติดกัน วันนั้นเขาออกไปนอกบ้านเกือบหมด ลุงผมไปเลี้ยงควาย ป้าเขียวหาบของขายที่ตลาดบางขาม พี่สมบุญกำลังตั้งครรภ์คนที่สอง ก็ไปขายของด้วย เหลือแต่พี่เขยอยู่บ้านก็ชวนผมไปเอาไฟเผาผึ้ง เขาเป็นคนใช้เรา เราเป็นเด็กก็ไม่รู้ว่าเป็นบาปแต่ประการใด ลุงกลับมาด่าแหลกเลย ลุงเป็นนักอุโบสถถือศีลกินบวช ด่าสามวันสามคืน แต่ไม่ได้ด่าผมหรอก ด่าลูกเขย เขาด่าไปด่ามาคว้าดาบตีกันเข้าแล้ว ฟันกันหัวร้างข้างแตก ตีกันสามวันสามคืนแล้วด่ากันแหลกไปอีก เพราะเหตุกฎแห่งกรรมนะครับ ในที่สุดพี่สมบุญกับพี่เกลี้ยงเขาไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะ เขาไม่มีเรื่องอะไรเลยนะครับ แต่จำเป็นต้องจากบ้านไป เพราะพ่อตาคือลุงของผมคว้าดาบฟันลูกเขย ลูกเขยก็กลุ้มใจ จะสอกกลับไปบ้างก็จะโดนพ่อตา ถ้าไปทำคนไม่มีธรรมะ ก็จะตีหัวพ่อตา เพราะไปฟันลูกเขย ผมอยู่ที่นั่นเลย นี่เพิ่งจะระลึกได้ ที่โยมบ้านแพรกเล่าเหตุการณ์ตรงกัน กฎแห่งกรรมแน่ ไม่มีความสุขนะครับ คนดีทะเลาะกันได้ แตกแยกกันได้ พี่เขยผมเลยบอกว่าน้องเอ้ย พี่อยู่ไม่ได้แล้วนะ ขอลา เป็นเพราะผึ้งนี่เอง ลุงด่าสามวันสามคืน ด่าไม่พักจนลูกเขยอดกลั้นไม่ได้ก็เถียงเข้าไปบ้าง ก็คว้าดาบฟันลูกเขย ผมอยู่นั่นเห็นชัด ฝ่ายพี่สาวเขาก็บอกพ่อไปโทษพวกบ้านฉันทำไมเล่า พี่สาวเลยซักทอดผมเข้าอีก บอกผมเป็นคนจุด สามีเขาไม่ได้จุด เลยไม่รู้จะโทษใครถูก เป็นกฎแห่งกรรมด้วยกันทั้งคู่ พี่เกลี้ยงก็เตรียมกระเป๋ากลับบ้าน บ้านอยู่ใต้วัดชัยโยไปห้าหกท่า ผมเคยไป เขาก็เลยไปได้ครอบครัวใหม่ ทั้งๆที่เมียเก่าไม่เคยทะเลาะกันเลย ต้องแยกกันไปเพราะกฎแห่งกรรม แต่ก็ไปมาหาสู่กัน ลูกออกมาชื่อนายสอน ตอนนี้ตายไปแล้ว ลุงผมเห็นหน้านายสอนนึกถึงลูกเขยก็ด่าหลานแทน ในไม่ช้าลุงผมก็ตาย ตายอย่างอเนจอนาถ นี่เป็นกฎแห่งกรรมชัด ผมเองโตขึ้นอยู่ชั้นป สี่ ยังไม่ได้โกนเปีย มันเป็นกฎแห่งกรรมที่ผมเผาผึ้ง ไปวัดไหนไปงานไหนโดนต่อยทุกงาน เคยถามว่าลื้อมาต่อยอ้วทำไม เขาบอกว่ากูคลื่นไส้มึง ไปวัดตึกเด็กวัดรุ่นเดียวกันขับต่อย มาวัดสัตตาภิรมย์ขับต่อยอีก มาวัดมะปรางต่อยอีก ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเหตุเพราะอะไร มานึกได้ตอนบวช อ๋อ เป็นกฎแห่งกรรมของเราเอง ที่เราไปเผาผึ้ง ผึ้งต่อยก็เอาเท้าขยี้ ก็ยังเป็นเด็กก็ไม่ทราบ ไปไหนก็เลยถูกต่อยเรื่อยเลย นี่เป็นกฎแห่งกรรมนะครับ ขอถวายในวันนี้ ต้องซัดเซพเนจร พี่น้องต้องแตกระหองระแหงกันหาความสุขไม่ได้เลย จึงขอเรียนถวาย โปรดกรุณาอย่าไปทำผึ้งเลย ผึ้งมาอาศัยเขาจึงได้เอาขี้ผึ้งมาควันเทียน นอกจากใช้ประกอบพิธีกรรมแล้ว ยังแฝงข้อคิดสอนธรรมะแก่เราว่า เราไปไหนต้องหาที่พึ่ง จุดเข้าแล้วมันร้อนน้ำตาไหลเลย ร้อนคือราคะ ร้อนคือโทสะ ร้อนคือโมหะ มันมีน้ำตาไหล เห็นไหม ผึ้งคือเทียน ถ้ามันไม่ร้อนน้ำตาจะไหลได้อย่างไรเล่า ไส้เทียนหมด ขี้ผึ้งหมด เราก็หาขี้ผึ้งกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผึ้งเป็นสัญลักษณ์ทำให้พึ่งพาอาศัยได้ ไปไหนหาที่พึ่งไว้เถอะขอรับ หาที่อยู่ที่พึ่งอาศัยเป็นปัจจัยสี่ เราจะได้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุข ถ้าหากว่าไปอยู่บ้านเรือนใคร ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าให้เขาทำ ห้ามไว้เถอะครับ เป็นบาปเห็นทันตาลองดูได้ ก็มีผึ้งเกาะที่บ้านท่าน หากเอาไฟจุดไม่ช้าหรอกไม่เกินเจ็ดวัน สิบห้าวัน จะมีเรื่องร้อนใจแย่เลยนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ภิกษุเถระ พระคณะครูอาจารย์และพระภิกษุนวกะ จงงอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ จะนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใด จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกัน ทุกรูปทุกนามเทอญ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ